สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ซึ่งกันและกันเขาบอก
ฟังกันแล้วค่อยมาหืม
พูดถึงซึ่งกันและกันหน่อย รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จักซื้อกัน
เอ่อพูดถึงตัวฉันหน่อยอะไรเนี่ย
อ๋อ
แบบว่า
จะบอกไงดี เป็นคนน่ารัก
อ่ะ
เป็นคนที่เก่ง
เป็นคนเปลืองมาก <laughs> ค่าตัวสูง
<laughs> เป็นคนที่ <laughs> เป็นคนที่ประทับใจเพราะว่าจอยเป็นคนที่สู้ชีวิตเต็มที่เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินต่อไม่ยอมแพ้ แล้วทำตลอดด้วยรอยยิ้ม เลยเหรอ <coughs> ว่ามีคนเขียนอย่างนี้เหรอ
ไม่อันนี้
นี่คืออธิบายเรื่องเรื่องมัน
อันนี้ TikTok ของ TikTok
แล้วมันอธิบายว่าอะไรที่ต้องใส่แว่น
ใช่
มันเขียนว่าอะไรนะ อ๋อ ที่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร
มีคนเข้ามาแล้วสอง
คืออะไร แล้วทำไมอันนี้คืออะไรเพราะมันไปซ้ายขวา
โอ้ยอย่ายุ่ง <laughs> หนูไม่รู้เลย
เราไม่รู้เราใช้ไม่เป็น
ไม่ต้องอะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับสบายดีไหมเอ่ย
แฟนคลับคุณเพียบเลย
โอ้ย จริงเปล่า เขาเขียนว่าอะไรบ้างสนุกสนุกวิ่งวิ่ง
จริง เข้ามาแล้ว
สวัสดีครับสบายดีไหมเอ่ย นี่พินพิน
เขากำลังเข้ามาอยู่
เข้าร่วมแล้ว
อีกห้าคน
ถูกใจละเพราะชื่ออะไรนะอโรอเรเหรอ
<laughs> แป๊บนึงนะ รอรอคนเข้า
แล้วตรงข้างบนนี้คืออะไรที่มันบอก
อืม
ตรงนี้คืออะไรที่มัน ทำไมมีลายสองอัน
อ่าอันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะไม่เคยไลฟ์เหมือนกัน
เราไม่เคยรู้เรื่องเท่าไหร่เราเป็น คนไม่เก่งเรื่องโซเชียล
สวัสดีค่ะ แม่อะไรอะแม่ปอเช่
แม่ปอเช่ชื่อปอเช่อะ
ไงเขาบอกสวัสดีพี่ๆทั้งสอง
ฮัลโหลสวัสดีครับ Let's see
อ่า
ใช่ไหมเต้
แป๊บหนึ่งนะรอ
นี่สวัสดีดีทั้งสองสวัสดีครับชื่ออะไร แม่โบเช่ ชื่อเพราะดี สุดา ของชาติไทย
น่ารักมากค่ะ
ใช่ น่ารักแต่ไม่อ่านคำว่าหล่อมีแต่คำน่ารัก
อ้า เขาถามว่าเออเราจะถามเราจะตอบเป็นข้อๆนะคะ
ถามว่า
คือที่เขาถามว่าเราเจอกันได้ยังไง
เราเจอกันยังไง
เราเจอกันได้ยังไงคุณตอบดิ <laughs>
<laughs> เจอกันที่ห้างคนนี้มาทำงานคนนี้มาทำงานแล้วก็ได้เจอคุยกัน ประมาณนั้นแหละ
ได้ยินกันไหมคะ เอ่อ
เสียง
ไม่รู้ว่าว่าเสียงเข้าพอดีว่าเป็นเป็นหวัดแล้วยังไม่หายอะค่ะเสียงมันก็เลยแบบเพี้ยนหน่อย
อืม ใช่ใกล้จะหายแล้วอีกนิดเดียว อ่า เป็น
แล้วเขาถามว่าเราเป็นแฟนกันจริงไหม
<laughs> จริงคนนี้ไม่ได้โกหกต้องเชื่อสิ
เขาบอกว่าเราตัดต่อฟ้องได้ไหม
ตัดต่อจริงนี่ผมไม่ใช่ตัวจริงผมเป็น เอ ไอ เก่งไหมล่ะเขาทำคอมสั่งขึ้นมา
อ้า
ดูเหมือนอยู่ในรูปจริงแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่นะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้คนข้อความเข้ามาเยอะมากเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<chuckles> เขาขำเราด้วย
แค่ไม่ทันอ่ะ นี่กันฮ่าฮ่าใช่แล้ว
<chuckles>
เมื่อร่วมแล้ว เมสซี่
อืม ไม่จริง
มีเสน่ห์มากๆให้เขาชมอยู่มีเสน่ห์มากเลย
เขาบอกว่าไม่จริงคุณเป็นแฟนเขา อา
<laughs> โอ้เหรอจริงหรือเปล่า
ร้องไห้แป๊บ <chuckles>
เราต้องขอบคุณทุกคนที่ตามดูผลงานแล้วก็ ดูอะไรนะ Tiktok ของคนนี้
อื
จอยเป็นคนน่ารักนิสัยดี
ม รถคันไปไหม คืออะไรนะคะ
อะไรนะฮะ
<chuckles>
โอ้ยขอบคุณที่ให้หัวใจมีหัวใจขึ้นมา
หน้าเหมือน ค่ะ อุ๊ยมีคนดูสองร้อยกว่าแล้ว
แล้ว สองร้อยกว่าแล้วอุ้ยขอบคุณมากนะครับ
ใช่
ถ้าพูดตรงแล้วไม่เคยรู้จักการวิธีใช้พวก Tiktok หรือโซเชียลอะไรเท่าไหร่แล้วเป็น
ใช่ไม่ เขาบอกว่าแสดงเรื่อง
คนแก่มั้ง ไม่ใช่แก่คนมีอายุหน่อย
เขาถามว่าได้แสและแสดงแสดงเรื่องเพลิงพระนางไหมบุพเพสันนิวาส
ใช่เพลิงพนังก็เล่นใช่ฮะแล้วอีกเรื่องนึงอะไรนะ อีกเรื่องนึงอะไรนะที่บอก
เขาบอกหล่อมากๆค่ะ
โอ้ thank you very much ขอบคุณนะ
<chuckles>
เดี๋ยวงานต่อไปนี้จะออกไปที่เรื่องอะไรนะเอ่อนางทาสหัวทอง สนุกแน่
โป๊อะ <chuckles>
<laughs> ไม่โบ้หรอก
<chuckles>
โอเค ใช่
บุญรอดตัวจริงมาแล้ว <chuckles>
<laughs> ใช่หวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้ทุกคนที่หยุดงานก็ได้พักผ่อนสบาย
น่ารักค่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านบ้าง
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
Very good thank you เขาพูดดังๆน่ารักมั้ง
อ่าเป็นอะไรคะอะไรที่ไม่สบายอ๋อพอดีว่าหนูเป็นโรคธาลัสซีเมียตั้งแต่กำเนิดนะคะ
อืม
คือว่าต้องรักษาด้วยการให้เลือดค่ะ ให้เลือดทุกเดือน
อืม
ก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล อาทิตย์หนึ่งก็เอ๊ยไม่ใช่อาทิตย์เดือนละ เดือนละครั้ง แต่ว่าแล้วแต่หมอว่าจะให้นอนกี่วัน คือต้องต้องแบบว่าเติมเลือด แล้วก็ให้ยาขับธาตุเหล็ก เพื่อไม่ให้ธาตุเหล็กเกินน่ะค่ะ
ใช่สำหรับคนที่ไม่รู้หรอกทาลัสซีเมีย
เขาถามว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมคนนี้เขาอยาก
ฮะ อ๋อแสดงว่าเข้ามาช้าถูกต้องครับ
ใช่
confirm ไปแล้ว
อืม
สำหรับคนที่ไม่รู้นะทาลัสซีเมียเป็นโรคที่แบบเซลล์เม็ดเลือดแดง มันไม่ทำงานปกติเราต้องได้รับเลือดจากคนอื่นที่บริจาคมาเพราะฉะนั้นมันสำคัญที่จะมีคนบริจาคเลือดไปนะฮะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณมากสำหรับคนที่ข้างนอกที่ใจดีเคยบริจาคเลือดนะครับมีคนที่จำเป็นต้องใช้อยู่นะฮะ
เจอกันที่ไหน
เจอกันที่ห้าง
ที่ห้าง บอกได้ไหมห้างอะไร
<laughs> จะบอกไหมล่ะ
สังเกตดูอาหารจะรู้นะ เป็นร้านที่เราแบบเจอกันแล้วก็กินกันกินอาหารประจำสองร้าน
อืมอืมอืม
ไปมา อ่าจะห้าคนดูห้าร้อยกว่าแล้ว
โอ้ห้าร้อยกว่าแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะให้เราให้เราตัด
ถึงว่าเราห้าร้อยขอบคุณที่เข้ามาแล้วที่ ชั่วคราวไม่นานหรอกเราไม่ได้ออกโซเชียลอะไรบ่อยเท่าไหร่แต่วันนี้ออกมาดูนิดนึงว่าเป็นยังไง ตกใจเห็นวันสองที่ผ่านมาคนเข้ามาดูเยอะไม่ได้คิดว่าคนจะสนใจมากขนาดนั้น
พันไลค์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็น่ารักน่าสนใจดี So if we talk in English, is that okay? English okay? Yeah? No?
บอกแล้วถ้าไม่พูดภาษาไทยจะไม่คุยด้วย
เออ <laughs> อ่าภาษาไทยก็แล้วกัน
อ่าพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องปวดหัว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นพันนี่อะไรเนี่ยอุ้ยเจ็ดร้อยคนแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย โอเคดีจริงๆแล้ว คนที่ใช้ TikTok ประจำคนจะ
ผู้ไทยเก่งจังเลย
เก่งกว่า
น่ารัก
โอ้ขอบคุณครับ
อ่า น่ารักมาก
ขึ้นมา
อันนี้เราเป็นอะไร แอดมินเหรอ <laughs> ต้องต้องอ่านให้เนี่ย
<laughs>
โอ้ยมีคนให้ของขวัญด้วย
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะ เป็นหัวใจแดงที่ขึ้นมาแบบพร้อมรอยยิ้ม
อ่าอยู่ประเทศอะไร
สวัสดีทั้งสองคนสวัสดีครับ
เขาถามว่าคุณอยู่ประเทศอะไร
เป็นคนอเมริกานะฮะ แต่ใจไทย อยู่ที่นี่มานานแล้วเพราะว่าเป็นคนไทย
ผู้หญิงไซส์มินิ <laughs> มินิมาก
<laughs> โอ้น่ารักดี thank you
อุ้ยมีคนให้ของขวัญอีกแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
Let me see ติดตามอะไรนะ อ่านไม่ทันไป อิจฉาจะอย่าเพิ่งอิจฉานะ
<laughs>
อย่าเพิ่งอิจฉานะ
เก้าร้อยคน
<laughs> Wow, how about that?
เก้า ร้อยคนดู
This came up คนนั้น
คบกันนานยัง
ก็นานแล้วพอสมควรหลายปีนะฮะ
สิบเอ็ดปีได้ ประมาณสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้ออกสื่อคือ คือว่าไม่ค่อยเล่นโซเชียลกัน
ไม่เล่นเท่าไหร่ก็ชีวิตส่วนตัว
คนนี้ไม่เล่นเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็มี ไอ จี อยู่บ้างนะ ไม่มีอะไรมากหรอก ใช่ไม่ค่อย
ค่ะพี่หญิงป่วยหายไวๆขอบคุณมากนะคะ
ใช่ขอบคุณมากนะครับโอ้เห็นว่าคำอิจฉาขึ้นมาแล้วไม่ต้องอิจฉานะ
อ่า <laughs> ไม่เขาบอกว่าเราตัดต่อเนี่ย เราตัดต่อ เอ ไอ มานั่ง
<laughs> จะเชื่อไหมล่ะ
<laughs>
เอ ไอ ตัดต่อสร้างภาพแบบเคลื่อนไหวได้ไม่ใช่ภาพนิ่ง
ค่ะค่ะน่ารักจังน่ารักจัง
แถมยังเอาเสียงออกมาด้วยนะครับ Thank you.
นี่หนึ่งพันแล้ว
Wow.
เราจะไลฟ์ไปเดินไปได้ไหม
ก็คนที่ยากที่มันขยับไปขยับมาเดี๋ยวคนปวดหัวภาพมันไม่นิ่ง
<laughs> ทำไมพูดไทยชัดจัง
ก็อยู่มีอาจารย์
มีอาจารย์ อาจารย์นะ สอนมาเป็นสิบปีถ้าไม่ชัดก็ตีตายเลย
ค่าสอนแพงไหมล่ะ
จ่ายทั้งชีวิต
<laughs>
<laughs>
เออ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ว้าว
มีคนเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็ต้องเชื่อแล้วนะ
ชัดแล้วเนาะ
ก็โอเคใช่ไหมเนาะ ดูดิ Cool. ก็
พยายามอ่านเม้นต์อ่านไม่ทันเลย
น่ารักนะไม่เห็นทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีลูกนะครับ
น่ารักค่ะ
จอยก็มีลูกกับแฟนเก่าเด็กเก่งเรียนเก่งน่ารักมากนิสัยดีด้วย ต้อง นับถือคนนี้ที่เลี้ยงลูกเก่งแต่รู้สึกว่ามันเป็นเขาเล็กนิดเดียวเอง
ก็ตั้งแต่สองขวบ
ใช่ประมาณนั้นแหละ ใช่ very good นี่
อืม
well anyway มีคำถามอะไรอีกไหมล่ะจะได้ตอบ
มีมีอะไรถามไหมคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะอาย
เห็นคอมเมนต์ที่อ่านกันก่อนอันนี้มีคนถามมีนนบ้าง
เออไม่เคยไม่เคยออกกล้อง
ใช่ไหม ไม่เป็นไร
อ่าเจอกันได้ยังไงน่ารักค่ะ
วันนี้อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะไปกันแต่ถ้ามีคำถามอะไรเรื่องอะไร ไม่มีลูกนะครับจอยก็มีลูกกับแฟนเก่าเด็กเก่งเรียนเก่งน่ารักมากนิสัยดีด้วย ต้อง นับถือคนนี้ที่เลี้ยงลูกเก่ง แต่รู้สึกว่ามันเป็นเขาเล็กนิดเดียวเอง
ก็ตั้งแต่สองขวบ
ใช่ประมาณนั้นแหละ ใช่ very good นี่ well anyway มีคำถามอะไรอีกไหมล่ะจะได้ตอบ
มีมีอะไรถามไหมคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะอาย
เห็นคอมเมนต์ที่อ่านกันก่อนอันนี้มีคนถามมีนนบ้าง
เออไม่เคยไม่เคยออกกล้อง
ใช่ไหม ไม่เป็นไร
อ่าเจอกันได้ยังไงน่ารักค่ะ
วันนี้อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะไปกันแต่ถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งมาจะได้ ตอบจบทีเดียวเลยมีใครสงสัยอยากถามอะไรก็ ถามเลย
ค่ะ ถ้าใครไม่รังเกียจอยากเป็นเพื่อนใน Facebook ได้นะคะ ลิงก์แปะอยู่หน้าโปรไฟล์แล้วค่ะ ทักมาคุยกันได้นะคะ คุยได้ค่ะถามได้
อืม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 
ไลฟ์บ่อยๆนะคะเขาบอก
Thank you very much. อ๋อไลฟ์บ่อย
อ่าอย่างอย่างดีต้องไลฟ์ไลฟ์ได้แค่อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าไม่ค่อยว่าง
ๆใช่
<laughs> ไม่มีเวลาเลย
แล้ว
คนเนี่ยไม่มีเวลาเลย
ทำงานเยอะหน่อยก็ขยันเวลาไม่ได้ว่างมากหรอกก็ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเท่าไหร่แต่ บางครั้งก็จะเข้ามาร่วมกับจอยบ้าง ก็เลยใครอยากจะตามดูจอยเนี่ย
พูดถึงซึ่งกันและกันเขาบอกพูดถึงซึ่งกันและกันหน่อย
ทางทางใครมา
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
เอ่อพูดถึงตัวฉันหน่อยอะไรเงี้ย
ซื้อกัน อ๋อ
ว่า
จะบอกไงดีเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
เป็นคนที่เก่ง
เป็นคนเปลืองมาก <laughs> ค่าตัวสูง
<laughs> เป็นคนที่ <laughs> เป็นคนที่ประทับใจเพราะว่าจอยเป็นคนที่สู้ชีวิตเต็มที่เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินต่อไม่ยอมแพ้แล้วทำตลอดด้วยรอยยิ้ม ซึ่งคนเราคิดว่าจะอุปสรรคแต่เป็นอุปสรรค ไม่แย่ไม่หนักเท่าคนที่เจอมาแต่ยัง เดินต่อได้ด้วยรอยยิ้มตลอดก็เลยประทับใจ ถือว่าเป็น อาจารย์ชีวิต ที่ทำให้เรา มองเป็นตัวอย่าง ใช่ได้ต้องนับถือเรา
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรห้าบาท
<laughs> เออไม่มี
<laughs> ค่าชง
มีแต่ตัวเนี่ย
ซากรีนได้อะไรไหม
<laughs> นี่ลูกชาย ลูกชายจะสิบห้าแล้ว
อันนี้อันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาหรือเปล่า
อายุใกล้สิบห้า
อันนี้อันเก่าที่ได้มาแล้วเหรอ เอาใหม่ที่จะไปขายเขาหรือเปล่า
<laughs> ค่าชม ขี้งกอ่ะ
กำไรไหม อ๋อ Anyway
เดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรฝากถามได้นะคะ
แล้วไม่ต้องสึกอะไรมากหรอกชีวิตส่วนตัวนะ <laughs> ถามได้บ้างตอบได้บ้างสบายไม่มีอะไรมาก
ตอบคอมเมนต์ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ตอบ ถามได้ค่ะ ทักมาคุยได้นะคะ
จริงเราต้องขอบคุณทุกคนที่น่ารักเห็นจอยเราให้ฟังเราอ่านบ้างว่าคนคนตาม เอ่อตามผลงานเราแล้วก็ ต้องขอบคุณมาก เรามีงานทุกนี้เพราะว่าคนชอบดูแล้วก็ได้ รักประเทศไทยรักคนไทยที่ช่วยตามผลงานด้วย คนน่ารักมาก ผมก็เลยขอบคุณจริงๆนะครับคนดูแลตัวเอง กินดีๆออกกำลังกายนอนเพียงพออย่าขี้เกียจเกิน
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ประมาณนี้แหละ
ว่าใครเนี่ย กระทบใครก็ไม่รู้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอกาสหน้านะทุกคน take care thank you นะ bye bye
สวัสดีค่ะสองพันคนพอดีเลย
สวัสดีครับ ว้าว
ใช่ไหม
take care นะครับ
ไปก่อนนะคะ แล้ววิดีโอจะ ปิดตรงไหน <laughs> เอ่อ
อ่าไม่เหมือนกัน
ปิดตรงไหนอะสลีม ลูกชายมาดูที่ปิดตรงไหน
อ่าสอนให้หน่อย เก่ง
หายตัวไปแล้ว
ตัวนี้ไหม
บาย ครับ
bye bye ครับทุกคน
พันเก้า
ว้าวขอโทษที่ต้องไปแล้วนะโอกาสหน้าเราค่อยมาใหม่กันแล้วกันนะ อ่า
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ